โอเคครับ ด้วยความที่แพ้เยอะเกิน ก็ทำให้ทนไม่ไหวแล้วครับ จัดไปอีกหนึ่งตัว level up ครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานกัน ถ้าได้ผลจะ ได้กบแดงเจ็ดดาวไปสองเวอร์ด้วย รู้สึกร้อนรนมาก เลือดเป็นแสนก็น่าจะพอไหวนะ อย่างน้อยมันก็วิ่งไวครับ สองแสนน่ะ แอทแทกห้าหมื่น แอทแทกจะเบาไปหรือเปล่า ล็อกไว้ยัง ตายตายตาย ตายตายตาย รุ่นนี้มีอะไรต้องล็อกไว้นะครับ นี่แค่จัดชุดตีป้อมเลยทีนี้ อารมณ์ว่ากูจะตีทำไมอ่ะ กูจะตี เลือดจะก็เยอะไปเลย จะตีอ่ะ โอเคครับ อ่ะ แล้วใครเก็บเลเวลอีก ไม่มีก็จัดใส่เต็มเต็มไป ดูรอๆ เต็มอีกแล้วอันนี้ ร้อยสิบ เออ อยู่เป็นงั้นแหละ แซนตกกระป๋องเลยครับ เราจะตีป้อมกับแซนตีป้อมไม่ได้ โอเคไปดูกันครับ ช่วงนี้มั่วๆมากครับ ไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวเลย ก็จะไปด่านไหนดีเอ่ย ผมจะไปหาสมบัติครับ ยังเก็บไม่ครบเลย สามชิ้น ชิ้นที่สามยังไม่ได้ครับ ชิ้นที่สามลงได้อยู่ด่านเดียวครับ สอง สาม เจ็ด ลงไปก่อนแล้วกันนะครับ จะได้กดออโต้ด้วย จะได้พากได้ อืม จะดูว่าประสิทธิภาพมันคุ้มราคาหรือเปล่า ปล่อยตัวไปก่อนครับ กดออโต้เลย พอจะประทับ กดผิด โอ้ ส่งเพื่อนแล้วจังหวะนี้ แล้วก็แช่ไปคาป้อมครับ ดูซิ จะได้กันสักเท่าไหร่ เนี่ย กุกน้ำแข็งขึ้นมาครับ สองจุดหนึ่ง วิมันแป๊บเดียวเองเนี่ย โห ไม่โดนป้อมเลยมั้ง โอเคครับ เลือดป้อมเริ่มลดก็เมเทโอซ้ำไหมครับ ติดเนี่ยยังติดอยู่เรื่อยๆนะ แล้วมันสเปซช่วยสเปซก็อัดป้อมด้วย โอ้ดีครับ แซลลี่ช่วย ไม่รอดอยู่ดีครับ โอเคครับ ยังยังใช้ได้โอ้นิดเดียวเอง สเต็ปเดียวล่วงแล้วอะกากเสียดโอเคครับ เดี๋ยวนี้จะมาดูประสิทธิภาพของ Hathor CONY กัน skill ก็อย่างที่เห็นนะครับ พูดอีกรอบแล้วกัน ก็ stun หมู่ สองจุดหนึ่ง วิครับ Area Damage แต่ Damage ห้าหมื่น เท่าเดิม Damage ไม่ไม่ได้แรงขึ้นครับ แถมน้อยกว่าตัว แปด ดาวด้วย ก็อย่างว่าครับ ตัว เจ็ด ดาวนี้นะ จะเอาอะไรแรงก็แล้วครับ combo กับแถวหลังอย่าง แม่มด ว่าที่แม่มดยังอัพไม่เต็มครับ ของหมดแล้วด้วย เศร้าจริง ลุยเลยดีกว่า เอาตัวมาช่วยสโลว์ด้วยครับ แต่ไม่ไปด่านใหม่แล้วนะ นี่ต้องมาอัดคลิปใหม่เลย สู้ด่านใหม่ไม่ได้ สู้กับอะไรดีล่ะ อ่ะชิวๆกับด่าน สองจุดสอง แล้วกันครับ จะได้ดู skill กันปล่อยนำไปเลย auto speed เยอะครับ splash ไกลป่ะ skill ถึงนี่นะ รู้สึกจะอัดโดนแถวหลังด้วยนะ ลองสังเกตจุดสีแดงๆสิ เออ ถึงนี่นะ โอเคครับ มีตัวช่วยสโลว์ถึงนี่ครับ สเปซไกลเหมือนกัน แต่ไม่ถึงขั้นไกลมากครับ กลายเป็นมูลชุดดำโชว์ skill เฉยเลย โอ้ มากันเยอะไป คือมันสู้ธรรมดามันก็เก่งแล้วตัวเนี่ย แล้ว skill มันเหมือนจะเกื้อหนุนกับตัวมันเองอะครับ คือแช่ซะแล้วก็ตีซ้ำ ตีซ้ำ โอเค ไปด่านต่ำกว่านี้หน่อย หนึ่งเก้าศูนย์ ชิวๆ ตัวเดียวน่าจะอยู่มั้ง อ่ะ แถมบัฟอีกตัว อย่าแช่ ดูเวลาไล่เอานะครับ ยืนชนก็พอไหวนะ แต่ระยะสเปซตอนแช่รู้สึกจะสั้นมากครับ เออ ไกลอยู่เหมือนกันนี่ ถึงนี่นะ โอเค สวยงามอยู่แหละ เออ ถึงอยู่นะ skill มันออกเรื่อยๆหรือเปล่าล่ะ โอ้ย จอปังจัง อ่ะ บอสก็โดนอยู่แล้วล่ะ อึ๊บ สอง หนึ่ง แป๊บเดียวนะ เออ แต่ถ้ามีหลายๆตัวก็น่าจะช่วยกันได้นะ เพื่อนก็ชอบมาบังจอจังเลย บนบนบน โอเค ดูชิวๆนะ ด่านยากไหวไหม ชั่งใจอยู่ครับ ว่าจะอัดมันขึ้นไปดีหรือเปล่า แจกแต่คุก แต่ลองด่านใหม่มาแล้วล่ะ ไม่รอด คือมันโดนทีเดียวตายไง <laughs> มันก็ไม่รู้จะเอาเอาอะไรไปรอด มันก็เหลือแต่ด่านยัดป้อมครับ ด่านหลังๆ ไม่เอาดีกว่า เจ็บตัว ก็ต้องพอประมาณนี้แหละ อ่ะ สองศูนย์สี่ ครับจัดเต็ม รู้สึกช่วงนี้จะป๊อตมากๆครับ ไม่ค่อยกล้าลุยเท่าไหร่ เจอแต่ด่านยัดป้อมเลยครับ โอ้ ใจแพ้บ่อยใจมันน้อยลงเรื่อยๆ โอเคครับ ส่งไปออโต้เลยแล้วกัน ด่านนี้คงต้องไปกันเยอะครับ เพราะมีบอส บอสตัวนี้รู้สึกจะไม่ค่อยโหดนะ งาน skill ตอนไล่ ก็ยืนตีห่ามกันนี่นะ เนี่ยระยะประชิดอย่างโคบี้จะยืนข้างหน้า เนี่ย น่าจะยืนพอๆกับตัวหมัดเลย โอเคก็แช่ ได้ทั้ง slow ทั้งแช่ครับ ก็ช่วยได้อยู่นะ ที่จริงเป้าหมายคือเราจะไม่โดนโจมตีไง โอเค นี่ยืนระยะใกล้ๆกับชุดดำเลย คือถ้าจะให้มันเป็นตัว ลุยจริงๆ ให้มันได้ผลจริงๆ มันต้อง โอ้ตาเกลี้ยงเลยเว้ย แช่กลุ่ม ถ้าจะให้มันได้ผลจริงๆ มันต้อง ไม่มีตัวมาอยู่ข้างหน้ามันครับ เขาจะมีตัวอยู่ข้างหน้ามันก็จะยืนซ้อนหลัง ทำให้โจมตีไม่โดนตัวไกลๆ เอาจะแพ้อีกเหรอเนี่ย อ๋อ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็เยอะไง ฝ่ายนี้เราก็ สโลว์กันอยู่ ทีมงานสโลว์กำลังจัดการอยู่ครับ ตีสเปซใส่เข้าไป บาสโจมตีติดแล้วด้วย อ่ะ สเปซหมู่ไป แช่หมู่ไป โอ้โห เยอะไปหรือเปล่า เยอะจนกระตุกแล้ว แช่ครับ แม่มดก็ซ่อนอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ย ชมพูไปหมดเลยเว้ย พอเถอะครับ เครื่องไม่ไหวแล้ว แช่เองเลย กระตุกเกินไปแล้วครับ ดูดูระยะแล้วกันครับ มันจะมีรอยแป๊บแป๊บแป๊บอยู่เนี่ย ถึงนี่แล้วนะ โอ้แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีอะ มันก็ถือเป็นตัว support นะครับ เจ๋งหรือเปล่านะ skill มันสั้นไปครับ สองจุดหนึ่ง วิอะ อีกตัวมันเท่าไหร่วะ สามวิกว่านะ ก็น่าจะช่วยเราได้เยอะกว่านะ แต่ตัวนั้นจะเดินช้าครับ ตัวนี้จะเดินเร็ว แล้วก็ splash ด้วยตัวเนี้ยมันแถม splash ให้เราด้วยไง มันก็เจ๋งกว่าตรงนี้แหละ เออ แต่ตีกันนานนี่กระตุกโคตรเลยครับ จะไปลองด่านใหม่ก็สู้ไม่ได้จริง แพ้อีกแล้วอ่ะแพ้กระจุยกระจายเลย จะจัดทีมตีป้อมก็ได้ มันก็ไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ เนี่ยหลังจากเนี้ยผมไม่กล้าเล่นเลย กลัว แพ้แล้วแพ้อีก อ่ะเราไปดูประสิทธิภาพกันสักทีแล้วกัน มันตัวตีป้อมน้อยไปนะ จัดอีกนิด อ่ะแค่นี้ครับ แพ้ก็แพ้ ไปดูแล้วกัน ว่ามันงัดกับพวกตีป้อมได้สักเท่าไหร่ ซึ่งไม่น่าจะได้เท่าไหร่หรอกครับ โอ้แพ้แล้วจะไปดูทำไมมันจะไม่เห็นอะไรนะ ป๊อตครับป๊อตขออภัยด้วยป๊อตมากตอนนี้ ไม่กล้าไปไหนเลย <laughs> สักครู่สักครู่ โอเคครับ ด้วยความป๊อตเกินไปครับ หลุดจากเกมเลย โอเค สรุปเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เก่งไหม ผมก็ว่าเก่งนะ คือก็เคยใช้กันมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้ใช่ไหมล่ะ ความสามารถคือมันเดินเร็วครับ เติมเกมได้เร็วมาก และที่สำคัญตีสเปซครับ สเปซก็ระยะไม่ใกล้เลยนะ ไกลเหมือนกันนะ แถมด้วย skill ที่สนับสนุนตัวมันได้ด้วยครับ skill ทีเด็ดเหมือนกัน คือมันแบบตีธรรมดาก็ทำ damage ได้แล้ว ให้มี skill stun หมู่อีก สองจุดหนึ่ง วิด้วย สองจุดหนึ่ง วิ ก็พอได้อยู่นะ สองจุดหนึ่ง วิก็ตีตัวอื่นได้อยู่ ก็ถ้าทำเป็น super master ก็น่าจะเรียกได้เร็วกว่านี้แล้ว ก็ถ้าเรียกได้เร็วมันก็จะมีเยอะกว่านี้ ก็อาจจะช่วยกัน พอตัวหนึ่งหายก็อีกตัวหนึ่งก็ ติด skill มาแทนอะไรประมาณเนี้ย น่าจะเบรกได้อยู่ แต่มันต้องเกื้อกับตัวอื่นหรือเปล่าล่ะ อันนี้ไม่แน่ใจครับ โอเค ตัวเหมาะสมเหมือนกัน มีมันมีให้ล่าด้วยไง ก็ ล่าสะสมไปก่อนแล้วกัน จะไปลุยก็ไม่ไหวครับ ตอนนี้รู้สึกขัดความมั่นใจ เอาเท่านี้แล้วก่อนแล้วกันครับ Hathor CONY สวัสดีครับ โอเคครับ มาถามกับกินอะไรโคนี่อีกนิดแล้วกัน ด่านง่ายๆก็พอไหวอยู่แหละ เล็งรูบี้นะครับ มันจะครบแล้วเนี่ย อยากเปิดอีกสักชุดหนึ่ง หนาแรกๆไม่ต้องกดโล่มก็ได้มั้งครับ ลุยไปเลย ดูระยะสเปซมาเอาเราแล้วกันนะ สเปซค่อนข้างไกลนะ เนี่ยออกออก skill ก็ถือว่าเป็นตัวมาช่วย splash ได้เยอะเลยละ ที splash ด้วย มี skill อีก โอ้เจ๋ง เป็นแนวหน้าที่แบบผมว่าครบเครื่องเลย เปิดยังไงก็ได้เงินนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ไปสังเกตกันเอาเองนะครับ ด่านใหม่ๆก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ อ่ะ ปล่อยไปตัวแรกด้วย เนี่ยระยะโจมตีไกลพอๆกับหมัดเลยอะ แต่เดินเร็วกว่ากว่าหมัดนะครับ อ่ะ ถึงฝ่ายตรงข้ามแล้ว เนี่ยมันก็เจ๋งนะ มันตี splash ไง มันดีตรงเนี้ย ตัวตี splash แถมมี skill แบบ แช่ด้วยอะติดชาติด stun อีกอะ ได้สักที รอดูคลิปนะครับ จะจัดให้ซะหน่อย แถมอีกตาแล้วกันครับ ทำไปหลายคลิปแล้วยังไม่ได้ตัดต่อเลย เสียงแห้งอีกแล้ว ตัวทีมให้หนูหน่อยประจำวันเสาร์ยังไม่ได้ทำเลยครับ มีแต่คลิปของวันพฤหัสแหละ ถ้าเลือดมันเยอะกว่านี้ ถ้ามันเป็น super master ผมว่ามันเจ๋งกว่านี้อีกนะ เนี่ย skill ก็ออกบ่อย ถ้ามันไล่ไม่นานด้วยครับ เทียบกับวงชุดดำก็ได้ กว่าจะออก skill นานมาก หรือหรือซางอ่ะ อีกหรือแซนอ่ะ ยังเล็งรูบี้เหมือนเดิมนะครับ กลับมาได้เงินอีกแล้ว โอเค ถือว่า ดูอีกนิดไหม อีกสักด่านแล้วกัน เดี๋ยวจะตัดต่อละ ไม่กล้าปล่อยไปตัวเดียวอยู่ดีครับ มันจะไม่พอมั้ง อ่ะ ลองดูนิดก็ได้ กลัวแพ้เหมือนกันแหละ บอกแล้วว่าช่วงนี้ป๊อตมาก โอ้อย่างนี้สบาย เนี่ยระยะยืนครับ ไกลไหม ไกลไหม ต้องเอาหมัดไปช่วยละ ตีไกลมาก ผมว่าไกลโคตรเลย ยืนมาพอกับหมัดเลยครับ เจ๋งนะผมว่า ก็คือถ้ายืนระยะนี้มันได้อัดก่อนไง ถ้าเป็นตัวแนวหน้าด้วยกัน เสร็จมันอะ มันได้ตีก่อนแน่นอน โอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับ